สบายดีสวัสดีค่ะ TPC โสวสถานทุกคนค่ะตอนนี้มาอยู่สโม,มสรจะว่าจะพากันไปวัดนาทุกคนกันตอนนี้คอเซลฟี่ก่อนนะสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะ NC <MC S 1> ้องมก่อนเลยจานน,น,นี้น้องต้องตากันจ้าบ่มน้ำของตากันแผนเพราะ <c oughs> ว่าสามารถ่ายดีอและ่ายลูปได้พร้อมนะมกองอนเนาะทุกคน ดูขังลัางเป็นสมอซอนบอลคนในทำงานกันโดดเลยนะพี่น้องโอ้ยแมนมอนนี่ต้องมั่นแน่นอนมอยเลยไปทุกคนไปกันไปวัดก่อนไปวัดก่อนไปล้างน้องแฟนออนเป็นมือกล่องอันนี้ไปบัวนี่แพลว่าไปเลยไปัยังก่อนนะอันนี้นี่ความสะอาดคือยังเกาะปั้นยังก็นนะที่ว่าเบายังกันนะความสะอาดนะน้ำปั้นยังก่อนสนามยัง สนามฟุตบอลสนามฟุตบอลนี่ก็สะอาดอันไรเอาะบอลวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีอ่านพีพีเนาะปลาหมากกวาดยอดไปแบบไปไหอือหอยเป็ดอุ้ยเป็ดยังอู้เป็ดตั้งแตๆน้ะยังกันอยู่เหรอมันป่วยเหรอมันเลือดจะโตเจ๊น้องค่ะอ่าน้องเคยบอกว่าถ้านอนเคยมาเห็นน้อนเคยบอกว่าความสะอาดปัสสนามฟุตบอล เอาเป็ดลอยน้ำมันนี่มันเลื้อตัวเดียวบ่ตอนนั้งคือตัวสามตัวยังเลื้อคือเก้าเปื้อสามเรามีไข่มันหึงลางในน้ำบอไปไข่จิ้มเลยด้ิบ่กับสีไข่แถวๆหนึ่งก็สีมีคนเก็บบ่ดีบ่นีแชแนลพี่น้องคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์น้องบ่ดีแนวนี้นะบ่ได้เห็นโดนเห็นหน้าน้องเห็นโดนเห็นหน้านะครับพี่น้องทั้งเลยยืดไปเรค่อยๆตรงใส่อย่างเหอะสะอาดสะอาต้นไม้ไม่ให้มันสูงเกินแล้วก็ไม่ให้มันพรมได้ไรเย็น ลมเย็นมากลมเย็นน่ะลิเก็บไม้กระไลบาทเฮ้ยกระไลบาทแล้วเนาะเต้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนมีหมากมันผอมเด้มากมันเดือบ่ะเนี่ยนี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่โอ้ยผมเย็นสมแห้งอะนี่อร่อยได้คอยบ่แตะเหรอต้นมะกรูดได้เนะอะ ต้นมะกรูดแฟนออนว่าต้นมะกรูดต้นมะกรูดเออก็มันต้นมะกรูดเด็กมันมีน้ำน้ำเนาะมะม่วงที่แรลกคอยกันนึกว่าเป็นต้นมะกรูดมะนาวหูเป็นต้นมะกรูดปะปะชะน้ำเด็กเล่นไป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 ยังไม่เล่นยังไม่ถ่ายไปพากันไปเลยบอย ยางสนแต่พี่พี่เอ็มีเสริมพกากันยางสนหมเลยโบไว้บอกให้เอินแก็บกันโอ้ยใบยางดอกแป๊บเปี้ยวว่ะสะัสุดถ่ายกันว่าเป็ยนยางใดยางใดบรรยากาศใดคลิปพร้อมพักบุกนี่ หอนกับบอลไป,ป,ปย่างบ่อยากได้บรรยากาศหอนแม่แล้วเพิ่นเนาะไอ้คนงามเพิ่นอ,อยู่เพิ่นเลียงมาเด้เพิ่นเลียงมาเปิดเอะหันหะน้า <c oughs> คือคือมูรถอ,อยู่หอนปกติมูลตลกอะนี่ดิเวสิเอ้ยอืมเพราหัวแต่งโตถ่ยลยรนะ แปะนำทั่วตัผเคยมากออกกซีอนนั้นโอ้อนี้เป็นนำไ่นำาัพรพยานําบปะนมดิโอี่น้องบรรยากาศพีสิขอเชิญร่วมทําบุญทอดกระถิ่นสม,มคีนณะวัดท่าอิดตําบงท่าอิดอ,อําเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นี่ไกลนําเที่ยวอันอยู่นี้ก่อนก็เพิ่งเคยมาคือกันเนาะไปมันเต็มไรอย่งไรแมบบุหรีู่รนไอะไรกันนั่งมเทเลบ่ายป่ะ 明天来吧。 ใช่เขไป,ไปได้วยกนเป็นไปขวดนี่มาตักในน้ำมีงานถายเดเขาไปกันจริงๆก็ลองเลือดได้ได้นี่เด้เหือคนสายมาแล้วนะเอะอฟูจดัดยูฮันก็นกม่โดนไปโคดยังสี่นี่แหละตักใส่ตักใส่เนาะแมนโบกเจ้เหือคนสายได้เนาะ ก็ว่าชนหมากใส่เขาว่าจะบวชคอยบรรทุกกันนั้นใช่ไปฮาทำบุญเนี่ยไปทำบุญเนี่ยเฮียหยับได้อันนี้มันเป็นผืนอันนเฉยๆเพื่อคนเื่อะไปไปบายพาลิก้าไป เฮ้บแมนบบหัเหือคนเหือนะเดีาอบ่ให้ถือดอาเห็นว่ากันได้ท่ใช่ถือไม่ดีอันนี้ก็คืออ๋อเหือเหือคเป็นเรือเลยนะเออไม่ให้มันล้อนไงเขาก็ทำโบคนใหม่บบหรือคนอย่างบแมนคนสายคนเหือไทย้คนอย่น้นันนัน่แมนบบเหือคนนี้แมน เือคนชายแม่แมนบ้างคนสายคนเห่าคนสายหรือคนเหือหรือคนหรือคนคองแม่อ้าอจะตมากเหา่ยงตี่ไงระก็เจอเือเป็จอเเจคนนอเอยบรนกะ ตักบาตรประจำวันเกิดฟังคนไปตนตนตนน่ะด,อ,ดอ,อกหอมหอมดอ,อกดอะไร Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh จอดรถบออาจจะเป็นจอดรถมากกว่าเอ๊ออ่านมึงที่บ่อแมนจอดรถที่บ่อแมนนี่ห้าอุโมงแมนบอตกใหม่งามๆเทั้มนีาวมากเเกียว้กันงามมาเลย ใช่คนละท่านใช้ยิ่งหลอดโทรศัพท์จะซิเบิร์แป๊ดอยท่ามจะวันติดต่างใดในย่างเบ่งพุนนะเบ่งเบ่งติมผุดให้รูไม่งามไอ้ฝนกันดูแล้วนกันแซงมันได้งามอยู่แล้ว ไู้นะ่าไหรว่าคนเะด,ดียวอะไรนะม่าสนใจ